สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านหลุดจองนะคะ แปลงนี้นะคะพื้นที่กว้างมากเลยค่ะทุกท่านมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะมองเห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ บนพื้นที่นี้นะคะมีบ้านให้สองหลังพร้อมที่ดิน สี่ไร่ สองงาน ปรับลดราคาพิเศษด้วยนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดง ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ บนพื้นที่มีต้นมะม่วง มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ ห่างจากถนนลาดยาง สองร้อย เมตรค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ด้านหน้าก็เป็นถนน สาธารณประโยชน์นะคะ ห่างจากตลาดสระกระโจม ห้า กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ดูวิวรอบบ้านนะคะ พื้นที่วิวจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อยู่กับธรรมชาติค่ะ สบายตาสบายใจนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ได้ด้วยค่ะ สองช่องทางสำหรับการติดต่อ ติดต่อนัดชมแปลงจริง หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายโดยตรงเท่านั้นนะคะ JK โนเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ